ครับ ต้องบอกงี้ละกันผมรายงานให้ทราบว่าวันนี้นะครับมีการนัดหมาย ของท่านประธานคณะกรรมการเรื่องของการ พิจารณาเอกสารเกี่ยวกับเรื่อง แพทยสภามีความเห็นลงโทษ คุณหมอนะครับ ทั้งสิ้น4ราย แล้วก็ทำความเห็นแต่ละท่านมานะครับเพื่อ มาชี้แจงให้กับคณะกรรมการทุกท่านได้เห็นว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไร ก็แยกเป็นรายบุคคลไปนะครับเพราะว่า เอกสารเนี่ยเป็นเอกสารที่จะต้องแยกรายบุคคลเพราะเนื่องจากว่า แต่ละบุคคลนั้นมี ความแตกต่างกันในเรื่องของ การลงโทษในเรื่องของข้อเท็จจริง และในเรื่องของข้อกฎหมาย ดังนั้นทั้ง3ส่วนนี้ก็เลยมีความสำคัญที่มีความเห็นว่าจะต้องแยกความเห็นกันนะครับว่า ผู้ถูกร้องที่1เนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการพิจารณา ว่าจะมีความเห็นของแต่ละท่านอย่างไร ดังนั้นพอมีความเห็นแต่ละท่านก็ กลับไปแก้ในส่วนที่ ยังมีความไม่เรียบร้อยของตัว คณะกรรมการเองที่วันนี้มีความเห็นปรับเพราะบางอย่างเนี่ยอาจจะเกิดความ ยัง ไม่เข้าใจในเรื่องของ ประเด็นข้อกฎหมายบางอย่าง แต่เมื่อมีการดีเฟนให้เกิดความเข้าใจกันแล้วเนี่ย ก็จะกลับไปแก้เอกสาร แล้วก็พรุ่งนี้นะครับก็จะ มีการนัดประชุมอีกหนึ่งครั้งเพื่อ จะนำ ผลสรุปของแต่ละท่าน ไม่ใช่ผลสรุปพร้อมกันนะครับ แต่ละท่านมีความคิดเห็นกันอย่างไรแตกต่างกันอย่างไรเนี่ย ก็จะนำเรื่องดังกล่าวนั้นเนี่ยส่งให้กับทาง สภานายกพิเศษ นำไปพิจารณาตัดสินใจเลยว่า ท่านจะมีความเห็น อย่างไร อาจจะมีความเห็นของบุคคลใดบุคคลหนึ่งของ คณะกรรมการก็เป็นสิทธิเพราะมันเป็นอำนาจหน้าที่เฉพาะนะครับของท่าน สภานายกพิเศษแต่เพียงผู้เดียว อันต่อมาเราก็ขออนุญาตแจ้งว่าวันนี้ คณะกรรมการที่เข้ามานะครับที่เป็นในรูปของคณะกรรมการที่แท้จริงเนี่ย จริงๆมีอยู่9ท่าน อีกหนึ่งท่านเนี่ยเป็นเพียงแค่ที่ปรึกษา ส่วนท่านที่ปรึกษาเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมประชุม แล้วก็อีกหนึ่งท่านเนี่ยก็คือไม่ได้เข้ามา ร่วมประชุมด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นท่านนรินทร์พงศ์ นะครับที่เป็น นายกสมาคม ทนายความวันนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมแต่ก็ ยังไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าการที่จะแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็คือท่านก็สามารถยื่นความเห็นตรงนี้ต่อไปยัง นายกสภาพิเศษพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็ยังทำได้นะครับ ก็เลยเป็นประเด็นที่ เราวันนี้มีการหารือกันนะครับ และพรุ่งนี้เมื่อมีการส่งประชุมแล้ว ก็จะถือว่าการทำงานของคณะกรรมการในชุดนี้ ก็จะเป็นที่สิ้นสุดกันนะครับหลังจากที่มีการยื่นหนังสือ ทำความเห็นนะครับให้กับทาง นายกสภาพิเศษนะครับพรุ่งนี้ตอนบ่าย 2 โมง เมื่อเสร็จกระบวนการดังกล่าวก็ถือว่า เสร็จสิ้นของคณะกรรมการชุดดังกล่าวทันทีครับ
วันนี้ถ้าดูจากความคิดเห็นของคณะกรรมการทั้ง 9 คนที่ร่วมประชุมอะค่ะ เป็นไปในทิศทางไหน เป็นไปในทิศทางวีโต้คำสั่งหรือว่าเห็นด้วยกับคำสั่ง
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า พวกเรา พิจารณาเนี่ยเราพิจารณาตามเนื้อหา ประกอบกับข้อกฎหมาย ก็จึงมีความเห็นแตกต่างกันเลยครับ ก็หมายความว่าแตกต่างกับทาง ความเห็นของแต่ละท่าน นะครับบางอย่างมีความเห็นคล้ายกันกับทางแพทยสภา นะครับว่าแพทยสภามีมติอย่างไรก็มีความเห็นคล้ายก็ มีความเห็น เหมือนกันแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยน ในเรื่องบางเรื่อง ก็มีหรือ ชี้ให้แพทยสภาเห็นในบางอย่างว่า น่าจะต้องมีกฎหมายบางอย่างเอาไปเพิ่มเติมได้ เพราะฉะนั้น กลับไปมองดูในเรื่องของอำนาจของนายกสภาพิเศษเนี่ย ก็มีเห็นว่า เห็นด้วย กับแพทยสภาทั้งหมด ซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องที่แตกต่างกับทุกครั้งที่ทำมาก็คือเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นการพิจารณาเฉพาะเรื่อง เพราะโดยปกติเนี่ยการประกอบวิชาชีพเวชกรรมที่ผมทำงานมา มักจะมีประเด็นเรื่องของการร้องเรียนมาว่า คุณหมอได้กระทำความผิด แล้วก็ร้องเรียน พฤติกรรมพฤติการหรือการรักษาของคุณหมอ เป็นความผิด นะครับ แต่เคสเนี้ยเป็นเคสที่ ถ้าจะมาบอกถึงเรื่องของผู้เสียหายเนี่ย ก็ต้องบอกว่าผู้เสียหายเองก็ไม่ได้ร้องเข้ามา ก็ยังคงรักษาตัวแล้วก็หายเป็นปกติไป แต่อันนี้กลับกลายเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่ร้องเข้ามาเนี่ยแล้ว แพทยสภาก็วินิจฉัยก็ถามว่าวินิจฉัยได้ไหมได้ครับไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็เป็นประเด็นที่อธิบายให้ฟัง ส่วนนักข่าวอาจจะมีที่สงสัยหรือสอบถามอีกเรื่องหนึ่ง บอกแล้วหนังสือที่ได้รับมาเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ ยังมีเวลาให้กับทางสภานายกพิเศษ ที่ยังรอเอกสารที่จากแพทยสภามาอีกได้เพราะว่าได้รับคำตอบมาว่าได้ส่งเอกสารให้ครบถ้วนแล้ว ซึ่ง เราก็กลับไปตรวจดูในเรื่องของ ส่วนที่เราขอไปเนี่ยมันอยู่ในกฎหมายของแพทยสภา ในเรื่องของอำนาจหน้าที่แต่ละขั้นตอน ซึ่งมันก็จะมีอำนาจหน้าที่ ขั้นตอนหนึ่งที่มีความสำคัญ เหมือนกันแต่ว่าแพทยสภาเอง ไม่ได้ส่งเอกสารดังกล่าวตรงนั้นมาให้นะครับก็ ไม่เป็นไรครับตรงนี้เนี่ยทางคณะกรรมการก็มองว่า ก็พิจารณาต่อไปได้นะครับแต่เรื่องนี้ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับถ้า จำข้อบังคับไม่ผิดในมาตราเนี่ยนะครับจะเป็น43นะครับ ตัว43เนี่ยลองกลับไปดูแล้วกันว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่า ในเมื่อ มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา1ชุด ท่านก็ควรที่จะ ส่งข้อมูลมาให้เราซึ่งในนี้มันไม่มีอยู่จริง นะครับผมก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยประเด็นทั้งหลายมันยังอยู่ในการพิจารณาอยู่ นะครับก็เลย มีบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของทางแพทยสภา กฎหมายแพทยสภาด้วยทั้งสิ้นครับ
เอกสารที่คณะกรรมการซีเรียสแล้วก็จะต้องขอเพื่อที่จะนำไปพิจารณาแล้วก็คิดกันก่อนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับผลการรักษาด้วยไหมคะ
อ๋อแน่นอนครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องของการที่ถูกลงโทษ แล้วมันอยู่ในที่ผมบอกให้กลับไปอ่านดู นะ
ผลการรักษาที่บอกว่าวิกฤต
ในมาตรา
เกี่ยวข้องกันไหมคะ
43 เรื่องของวิกฤตไม่วิกฤตบอกแล้วไม่ได้อยู่ในเนื้อหาของ เอกสารแพทยสภาไม่มีคำว่าวิกฤต
มาตรา 43 นี้เป็นข้อบังคับหรือพรบนะคะ
อยู่ในพรบ
พรบ ซึ่งตรงนี้ที่เอกสารที่แพทยสภาไม่ได้นำมาให้นี่คือเป็นเหตุผลสำคัญที่จะให้เราใช้เป็น เหตุผลในการพิจารณา
ถ้าเปรียบเสมือนมันมีขั้นตอนสมมุติถ้ามันมีอยู่10ขั้นตอนน่ะ วันนั้นผมอธิบายข้าวโพดให้ทิ้งแล้วว่ามันหายไปเม็ดหนึ่ง ผมก็คิดว่ามันหายไปเม็ดหนึ่งก็ควรจะมีให้ครบก็จึงขอไปถ้าท่านบอกว่าให้มาครบแล้วไม่มีท่านยืนยันอย่างนั้นก็เป็นสิทธิ เราก็คงไปโต้แย้งไม่ได้นะครับแต่เราก็ยังยืนว่า วันนี้เราก็ยังคุยกันในเรื่องประเด็นนี้เหมือนกันแล้วก็ดูในข้อกฎหมายเหมือนกันว่าข้อกฎหมายก็มีเรื่องบ่งชี้ตรงนี้อยู่ นะครับว่าท่านตั้งคณะกรรมการขึ้นมากี่ชุดของท่านน่ะ ท่านก็ควรจะต้องมี รายงานตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้มีความสำคัญในเรื่องของการลงมติเนี่ย มันก็ควรจะต้องมี แต่ว่าท่านบอกไม่ เอกสารส่งมาให้ครบแล้ว มันก็เป็นเรื่อง ของแพทยสภา
ซึ่งขั้นตอนที่บอกว่าหายไปนี้มันอาจจะนำไปสู่การพิจารณาว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่หรอกครับไม่ได้ไปตัดสิทธิ์เรื่องนี้เพราะว่า ขั้นตอนตรงนี้เป็นแค่ความเห็นของคณะกรรมการเฉยๆ
แต่สุดท้ายแล้วคือมันจะต้องไปจบที่ตัวของนายกที่จะต้องสรุปว่าเป็นไปในทิศทางไหนถูกไหม
อ๋อแน่นอนครับคณะกรรมการไม่สามารถที่จะไป
ต่อให้กรรมการมีความเห็นอย่างไร
อ๋อแน่นอนครับ
ก็ตาม
คือมันเป็นอำนาจขาดตามพระราชบัญญัติอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย คณะกรรมการเองจะไปชี้นำท่านไม่ได้เราเพียงแต่ว่าเราไปเจออะไรมาบ้างเราก็วางไว้ให้ท่านเหมาะท่านดู คณะกรรมการไม่ได้มาลงมติซ้ายกับขวาให้ท่านต้องไปทำอย่างนั้นไม่ได้
เป็นการให้ความเห็น
เพราะ เป็นการบอกว่าวันนี้เราไปเจออะไรมาบ้างเราเห็นอะไรมาบ้างเราก็ตั้งไว้ท่านดูมันจากนี้ไปท่านก็มีเวลาอยู่สัก 2-3 วัน นะครับดังนั้นเวลามันถูกบีบด้วยกฎหมายของเขาเนี่ยแหละครับเพราะกฎหมายเขาเขียนแค่15 วัน ดังนั้นจะไปดึงไว้จะไป พิจารณายื้อเวลาอะไรทั้งหลายมันทำไม่ได้ครับ จากนี้ไปข้อกฎหมายไม่ได้ห้ามแล้วพอมาถึงมีการส่งภายในเวลาไม่เกิน15 วันเนี่ย แพทยสภาเขาจะไปทำกี่วันผมก็อ่านไม่เจอนะว่ามันจะต้องมีกำหนดเวลาหรือเปล่า ก็ไม่มีก็คือเป็นหน้าที่ของแพทยสภาที่เขาต้องไปทำต่อ
ความเห็นที่คณะกรรมการชุดนี้จะส่งให้ท่านนายกสภานายกพิเศษอะค่ะจะเป็นความเห็นของคณะกรรมการ
แต่ละท่าน
เป็นรายบุคคล
คิด
แล้วก็กล่าวถึงผู้ถูกกล่าวหาเป็นรายบุคคลด้วยถูกไหมคะ
ถูกครับ ถูกครับ ก็มี4ท่านที่บอกว่า3ไม่ใช่มี4ใช่มี4คน
ประเด็นที่มีการเห็นต่างกันหรือว่ายังไม่ไปทางเดียวกันคือประเด็นอะไรบ้างอะคะในวันนี้ที่คุยกันนะคะ
จริงๆมันก็อย่างที่บอกมันมีทั้งข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย นะครับถ้าข้อกฎหมายมาเป็นตัวตั้งเนี่ยทุกคนจะมองเห็นกันอยู่แล้วว่ามันมีอะไรบ้างบางอย่างถ้าเป็นข้อกฎหมายขัดกันไม่ได้ เพราะกฎหมายบังคับให้ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับอย่างผมมีความเห็นในข้อกฎหมายบางเรื่อง ผมก็บอกแล้วข้อกฎหมายนี่มันสำคัญ ผมก็บอกให้อธิบายท่านฟังเพื่อให้ท่านลองไปพิจารณาดูแต่ท่านบอกว่าเรื่องนี้อาจจะ ไม่เท่ากับเรื่องของข้อเท็จจริงบางอย่างมันก็เป็นสิทธิของคณะกรรมการก็ไม่ใช่ว่าคณะกรรมการจะเห็นด้วยตามกันไม่ใช่
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่ามันมีเรื่องอะไรที่ตอนนี้มันยังต้องคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีอะไรจะคุยแล้วครับเพราะว่ามันพิจารณาจบไปแล้ว ในเรื่องของความเห็นทุกคนพิจารณาจบไปแล้วเหลือก็วันนี้ไปปรับแก้เอกสารตัวเองที่ยังมีคำบางอย่างที่เขายังเขียนไม่ตรงกับทางกฎหมาย
ค่ะ
ก็ให้กลับไปปรับแก้กันก่อนประธานท่านก็สั่งแล้วว่าให้กลับไปปรับแก้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ให้นำ มาส่งมอบนะครับ
แนวโน้มของทิศทางความเห็นไปทางโทนไหนมากกว่ากันหรือมันมีแบบก้ำกึ่งกันขนาดไหนยังไงอะ
โอ้ต้องไปถามนายกสภาพิเศษ
หมายถึงว่าแบบทิศทางของวันนี้ที่คุยกัน
คือวันนี้เราคุยกันก็เป็นเรื่องของความเห็นว่าบางอย่างก็เห็นด้วยบางอย่างก็ไม่เห็นด้วยอันนี้คือคณะกรรมการต้องพูดไปเลยว่าน้ำหนักมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าการที่จะบอกว่าถูกกับผิดใช่ไม่ใช่เนี่ยหรือจะไปในทิศทางไหนมันอยู่ที่นายกสภาพิเศษ สภานายกพิเศษเป็นคนคิดเอง
ที่บอกน้ำหนักไม่ต่างกันมากนี่คือครึ่งครึ่งหรือว่าฝั่งไหนมากกว่ากันนิดนึงคะ
โอ้มันเมื่อกี้ไม่ได้นับไว้อะลืม
ความเห็นของคณะกรรมการนะคะมันจะเป็นไปในรูปแบบชี้ให้เห็นว่ามันยังมีจุดไหนบกพร่องอยู่ของมติแพทยสภาหรือเปล่าคะ
หลังหนังสือส่งเดี๋ยวผมพูดอีกที นะแล้วเดี๋ยวผมจะ
แสดงว่า
หลังหนังสือส่งเรียบร้อยแล้วผมไม่มีหน้าที่เป็นคณะกรรมการแล้วเดี๋ยวจะบอกไม่ให้ความเป็นธรรมไม่เป็นกลางเดี๋ยวผมจะชี้เห็นเลยว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วผมจะบอกให้ทุกคนเลยก็ได้ ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันไม่จริงก็ ดีเบตกันสักรอบก็ได้นะ
แสดงว่าตอนนี้ที่ดูจากเอกสารที่ส่งมานี่
ถ้าความเห็นผมส่วนตัวก็ผมก็คิดว่ามันก็ควรต้องมีอะไรแก้บางอย่าง
เช่นอะไรอะเช่นอะไรอะ
ว่าอยู่นานไปหรือเปล่า ใช่ป่ะ ไม่ได้มี ผมเป็นทนายพรบมัญญาสภาทนายความหรือพรบทนายความเนี่ย
ค่ะ
ของผมสองวาระหมดเขาก็ไม่ให้อยู่ต่อแล้ว
อืม
แต่ที่นี่เขาไม่มีวาระนี่ เขาก็อยู่กันยาวๆไปแต่ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ยกตัวอย่างให้เฉยเขาบอกขอให้ยกตัวอย่างก็พูดให้ฟัง
แล้วว่ายกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยค่ะ มันจะได้เข้าใจกันง่ายๆนิดนึงว่าแบบ
<laughs> คือต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ถึงบอกว่าก็น่าจะเขียนเรื่องของการพิจารณาให้มันชัด คือนิยามศัพท์ก็อาจจะต้องมีให้มันชัดไปเลยใช่ไหม เพราะอย่าลืมที่ผมมองเมื่อกี้ผมอธิบายแล้วไงผมอยู่ที่นี่มา เป็นปีแล้วอะผมส่วนใหญ่จะเจอแต่ว่าคนร้องแพทย์อะ ว่าแพทย์ผิดอย่างไรรักษาผิดยังไงแล้วแพทย์ต้องรับผิดชอบอย่างไร หรือบางคนที่ไม่เป็นแพทย์ แล้วมาประกอบวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยเป็นความผิดไหม เราเจออย่างนี้ไงแต่ครั้งเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่ ที่ทุกคนต้องเข้าใจด้วยต้องถือเป็นเรื่องใหม่จริงๆเพราะว่า มันเป็นเรื่องของ คนที่ร้องไม่ใช่คนป่วยนะ ใช่ไหม แล้วคนส่วนใหญ่ก็มาร้องเขานี่ผมก็เห็นคนป่วยเขาก็หายดีอ่ะ เขาไปรักษาเขาก็ดีขึ้นก็ยังอันนี้ความเข้าใจส่วนตัวนะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
พี่ธนกิจคะอย่างความเห็นของพี่อะค่ะ
อย่างเจ็ด
มองว่าข้อที่แตกต่างกันเนี่ยถ้าเกิดว่าส่งไปแล้วมันจะมีผลในการกลับมติได้ด้วยไหมคะ
อยู่ที่ท่านนายก พี่ให้ความเห็นไปท่านไม่ใช่ของพี่ก็ได้ แต่ว่าวันนี้ท่านก็ไม่ได้ มาสอบถามหรือว่าเฮ้ยเราจะต้องไปในทิศทางใด ไม่ใช่เพราะว่าตอนที่อ่านหนังสือท่านก็ไม่ได้มายุ่งกับพี่พี่มีทำงานกับทีมงาน แล้วก็หนังสือเยอะมากและความเห็นมันก็หลากหลายแต่สุดท้ายเราต้องอยู่ในกรอบที่เอาเรื่องข้อกฎหมายมาใส่ไว้ อีกเช่นเดียวกันดังนั้นเวลาที่เรารับหนังสือจากใครมาที่คนมายื่นร้องเรียนทั้งหลายเนี่ยก็ ไม่ได้อยู่ในการพิจารณาของตรงนี้แต่ว่าไปอยู่ในการพิจารณาของกระทรวงแทน ซึ่งท่าน นายกสภาพิเศษท่านก็มีหมวกอีกใบก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไง เหมือนพี่เนี่ยก็ทำหน้าที่รับเรื่องในฐานะที่เป็น คนรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่พวกเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพี่รับเรื่องราวร้องทุกข์ตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาเดินมาช่องนี้พี่ก็เสนอให้ท่านเห็นท่านเห็นเองไง แต่ไม่ได้ไปตัดสิทธิ์ของ สภานายกพิเศษที่จะนำความเห็นของ ส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเอามาใช้ได้หรือไม่ก็ไปดูตาม ตัวพรบวิปกครอง ก็ให้อำนาจไว้อยู่แล้วว่าในการที่จะวินิจฉัยคำสั่งทางปกครองเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะเอาความเห็นที่มันเป็นความเห็นที่ให้เกิดความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเนี่ยเอาเข้ามาประกอบการพิจารณาได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ก็อธิบายให้ฟังแต่ว่าเรา ก็แล้วแต่ในส่วนของคณะกรรมการเนี่ยเราไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้
อย่างที่คณะกรรมการดูอะค่ะ7ขั้นตอนของการพิจารณาคดีจริยธรรมอะค่ะของแพทยสภาเนี่ยถือว่าเขาทำครบขั้นตอนไหมคะหรือเรามองว่า7ขั้นตอนมันขาดไป
7ขั้นตอนเขาที่เขาทำมาเขาก็ทำตามนั้นนะ แต่เพียงแต่แค่เราเห็นว่าเอกสารบางส่วนมันหายไป เราถึงขอแต่เขาบอกว่าให้มาครบแล้ว เราก็จะไปว่าอะไรได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ต้นเรื่องเขาไม่ได้ให้มาเราก็ไม่เห็นเท่านั้นเอง
เอกสารที่บอกว่าบกพร่องไปอะค่ะมันจะเป็นเหตุผลที่เอามาใช้ในการวีโต้คำสั่งของแพทยสภาด้วยไหมคะจะถูกหยิบยกมาใช้ด้วยไหมคะ
<laughs> ก็ต้องบอกว่า แล้วแต่คณะกรรมการไปคิดเอาอะ ใช่ไหมถ้าเป็นความเห็นของใครเขาก็ต้องไปคิดว่าเขาควรจะคิดยังไง ใช่ไหมล่ะ เพียงแต่ผม ในความเห็นของผมผมก็คิดว่า ถ้าให้มาก็ดีก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย ก็เป็นประโยชน์ของแพทยสภาด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าในพรบท่านก็เขียนไว้เองอะ ว่ามันก็จะต้อง โปร่งใสแล้วก็ชัดเจนใช่ไหมล่ะมันก็ประมาณนั้นนะ
แล้วเอกสารที่หายไปเนี่ยมันมีผลกับการพิจารณาของกรรมการไหมคะว่าการลงโทษเนี่ยมันควรจะแตกต่างกันยังไงหรือว่า มีผลว่าพฤติการของแพทย์เนี่ยผิดหรือถูกยังไงคะ
คือ ผมว่ามันก็มีแหละ แต่อาจจะมีมากหรือมีน้อยขึ้นอยู่กับแต่ละคนใช้ดุลพินิจแหละ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ความเห็นไงแต่ไม่ใช่อำนาจสิทธิ์ขาดในการที่เราจะ ตัดเรื่องนี้ออกไปเลย
เอกสารที่ขอเพิ่มไปอะค่ะเป็นเกี่ยวกับรายชื่อของอนุกรรมการกลั่นกรองหรือเปล่าคะ
รายชื่อก็มีนะ เพราะพี่เป็นคนขอเองอะรายชื่อ แต่เขาไม่มีมาให้
หลักๆเป็นส่วนของอนุกรรมการกลั่นกรองก่อนเข้าบอร์ดใหญ่ใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นมุมนี้ที่ไม่เห็นนะ หมดยัง โอเคยัง
ถามอีกอันนึงอะค่ะ เนื่องจากว่าคณะกรรมการชุดนี้พิจารณาจากข้อมูลเอกสารชุดเดียวกันที่แพทยสภาเขาก็พิจารณา แต่เมื่อเราเห็นแตกต่างจากแพทยสภาพิจารณาแปลว่า คณะกรรมการมองว่าการลงโทษ ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ควรลงโทษหรือว่า ลงโทษไม่เหมาะกับฐานความผิดหรือยังไงอะคะ
ก็แล้วแต่คนพิจารณาแล้วเพราะว่า เรื่องนี้อย่างที่บอกอะเราเป็นคนให้ความเห็น บางเรื่อง ก็อาจจะต้องโดนเฆี่ยนแรงๆก็ได้ เขาเฆี่ยนมาเบาเราก็บอกว่าเฆี่ยนหนักอีกหน่อยก็ได้แต่บางเรื่องเนี่ย แม้กระทั่งดีดมะกอกยังไม่ได้เลย ใช่ไหมล่ะเราก็บอกว่ามันก็ไม่ควร
คือ final สุดท้ายก็อยู่ที่คุณสมศักดิ์อยู่ดีที่การตัดสินใจ
อ๋อแน่นอนแน่นอนแน่นอน คือกฎหมายไม่ได้อนุญาตให้คณะกรรมการพวกเราไปทำความเห็น ว่าอย่างไรหรือเราไปโหวตไม่ได้ เราแค่แต่ละคนคิดอย่างไรแล้วก็เอามาตั้งให้ท่านดู แล้วท่านก็ต้องเอาไปสรุปเอง ดังนั้นเนี่ย ก็ภายในช่วงเวลา เพย์เซฟก็ต้องไม่เกิน29ท่านก็ต้องส่งแล้ว
แต่ยังไงคือวันพรุ่งนี้ กรรมการต้องส่งไปให้ท่านแล้ว หรือว่าต้องส่งตั้งแต่คืนนี้กัน
อ๋อแน่ ไม่คือพรุ่งนี้นัดส่งไง
พรุ่งนี้นัดส่ง
พรุ่งนี้นัดส่งตอน 14 นาฬิกา ถ้า
แต่ว่าท่านก็กลับไปดูก่อนเพื่อจะแบบวันสองวันก็ว่าไป
เอาไปปรับไงวันนี้ที่ให้กลับไปคือวันนี้พูดแล้วมันจะไปปรับอย่างนี้ไม่ได้เพราะแต่ละท่าน ก็มีอายุมากแล้วนะ บางท่านก็เห็นอยู่ว่าท่านก็มีอายุแล้วเป็น นักกฎหมายอาวุโสทั้งนั้นนะ ใช่ไหมก็ให้ท่านไปปรับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มาทำข่าวเลยก็เดี๋ยวจะ ถ่ายรูปตอนส่งเอกสารส่งไปให้ดูแล้วกัน
ส่งถึงมือไหมคะหรือว่าผ่าน
ฮะ
ส่งให้ท่านรัฐมนตรีเลย
ส่ง
เดี๋ยวผมส่งเอง ส่งแล้วรูปไปประกอบก็ได้
มีพิธีส่งบ่ายสองอะไรนี้ใช่ไหมคะ
โอ้ยไม่ต้องถึงวิธีส่งหรอกก็ส่งก็วางให้ท่านน่ะ
ก็คือยืนกันแล้วก็ส่งมอบ
ก็มอบให้ท่านที่ห้องเนี่ยแหละ ก็ที่ประชุมอยู่ก็ใช้ห้องประชุมท่านน่ะ โอเคนะ
สรุปพรุ่งนี้มาประชุมหรือว่าแค่มาส่งเอกสาร
คือมันจะต้องมี สรุปเรื่องที่มีอยู่ทั้งหมดอ่ะพรุ่งนี้ก็คือสรุปเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแก้ก็ส่งเอกสารท่านนั้นจบ
คือพรุ่งนี้บ่ายสองมาอินเสิร์ตได้ใช่ไหมคะ
อ๋อได้ถ้าอยากมา ไม่ห้ามอยู่แล้วผมไม่เคยห้ามนักข่าวอยู่แล้วนี่
เออวันนี้มีประชุม
ทำงานกับผมมาตั้งนานไม่เคยห้ามเลยผมบอกก่อนคือวันนี้ที่ลงไว้ว่า 14 นาฬิกาเนี่ยผมให้ไปกะเอาเอง เพราะว่า 14 นาฬิกาผมเริ่มประชุมใช่ไหมล่ะแต่ต้องไปกล่าวเองเพราะว่าจะให้ผม บอกเวลาเลิกไม่ได้พอถึงเวลาขึ้นมาเนี่ยนี่ผมเกรงใจพวกเรานะ บางท่านนะ ยังมีความเห็นหนึ่งผมพยายามให้สรุปให้สั้นๆเพราะกลัวเดี๋ยวพวกเราจะกลับบ้าน
โอเค
กันช้า
ก็คือสรุปพรุ่งนี้บ่ายสองอินเสิร์ตได้นะคะประชุมโอเค
ได้ ก็บ่ายสองก็มาเจอกันก็ได้ใครหิวข้าวขึ้น นะโอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ขออนุญาตขอไป
นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของดร.ธนกิจจิตอารีรัตน์นะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็เปิดเผยหลังจากที่วันนี้มีคณะกรรมการ พิจารณาเรื่องของข้อ มติลงโทษของแพทยสภานะครับก็บอกว่าวันนี้ตัวองค์ประชุมเนี่ยมี9คนด้วยกันนะครับแต่ละคนเนี่ยก็ให้ความคิดเห็นที่ต้องบอกว่าเสียงเนี่ยค่อนข้างกระจัดกระจายนะครับบางคนเองก็ไม่ได้ มีทิศทางเสียงไปในทางเดียวกันบางคนก็เห็นด้วยกับแพทยสภาบางคนเองก็เห็นว่ามีบางข้อที่ควรจะต้องไปแก้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวของท่านธนกิจบอกว่ามีตัวของแพทย์ที่ถูกลงโทษเนี่ยไม่ใช่3นะครับแต่เป็น4นะครับซึ่งเราก็ต้องไปหานะครับว่าอีกคนเป็นใครก่อนที่จะมีการประชุมอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะให้คณะกรรมการมีการพิจารณานะครับและมี ความเห็นเกี่ยวกับมติของแพทยสภานะครับ ว่าจะมีการวีโต้หรือไม่นะครับซึ่งก็มองว่าเรื่องของแพทยสภาที่ส่งเอกสารมาเนี่ยก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ตัวของคณะกรรมการเนี่ยเห็นว่าอาจจะต้องมีการขอเพิ่มแต่เมื่อตัวของคณะกรรมการบอกว่าส่งมาครบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ รวมถึงเรื่องของเอกสารต่างๆเนี่ยก็มีการสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปปรับแก้ให้สอดคล้องให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าบางอันเนี่ยยังเห็นว่ามีคำที่จะต้องแก้ไขอยู่นะครับซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าพรุ่งนี้แพทยสภาที่มีการส่งมติเรื่องของการลงโทษแพทย์ที่เกี่ยวข้องนะครับจะได้ผลสรุปว่าอย่างไรคณะกรรมการจะมีการพิจารณารับ เรื่องของ มติดังกล่าวหรือไม่หรือจะมีการวีโต้กลับไปให้ที่ประชุมของแพทยสภานั้นมีความเห็นที่จะต้องพิจารณาใช้เสียงกึ่งหนึ่งคือ 47 คนนะครับในการที่จะดูว่าท้ายที่สุดแล้วจะมีการนำเรื่องนี้เข้าหรือไม่เพราะว่า พรุ่งนี้คณะกรรมการจะไปกัดกันกองครั้งสุดท้ายก่อนที่จะส่ง เรื่องของ มติดังกล่าวเนี่ยให้กับนายกพิเศษก็คือตัวของคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับได้พิจารณานะครับว่าจะวีโต้หรือไม่นั่นเองครับซึ่งเราก็ต้องมารอติดตามกันครับเดี๋ยวหลังจากนี้หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรเราจะกลับมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งครับช่วงนี้ผมธีรทัศน์วิทยาลัยกระจอขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ